ไฟเราไม่ได้นะไม่ใกล้ไปนะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ต่อไปก็ได้
โอเคยัง
ต่อ
คุณลูกค้าเห็นชัด
มาไหนต่อนะ ใช่ไหม
อะไรเนี่ย
พี่ยังต้องย้ายฝั่งนี้พี่ย้ายตัวฝั่ง
อะไรอ่ะ เนี่ย
พี่จะหนักซ้ายจะหนักขวา
ใช่
มันใกล้ๆมีอยู่สองใกล้ๆมันเหมือนกันนะ ข้างซ้ายข้างขวา
เราหายไปใส่บอส เอ้าสวัสดีค่ะ เสื้อแฟชั่นโพลีค่ะใครฟุกรับลูกค้าหน่อย 2,500 นะคะ ซื้อ2ลด500ค่ะ พี่กุ้งฮัลโหล แฟชั่นนะคะ แฟชั่นคละไซส์นะคะ ขอบคุณค่ะ จับถอย ตัวนี้จะเน้นเป็นแบบชีฟองนะคะ เน้นชีฟอง เน้นผ้าเด้งนะคะ นี่ขอบ อันนี้ขอบชีฟองสวยมาก เนี่ย เน้นผ้าเบาๆนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูทุกตัวเลย เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึง ขยับกล้องนิดนึงนะคะพี่นะ เปิดให้ดูทุกตัวเลยนะคะ อามปิดพัดลมไหมอะร้อนอะ จะเป็นผ้าเบาๆนะคะ เน้นชีฟองเน้นผ้าเด้งนะคะ ลูกค้า คละไซส์ ตกตัวประมาณ10 บาทค่ะ ซื้อ2ลดอีก500
ไปนะ
อะไร
ลูกค้าเอาไว้นะ
สวัสดีค่ะพี่ ป้ายไหนอะคะพี่ ยังไม่รู้เลยว่าป้ายไหนยังไม่เคยเลยไม่เคยเลยนะ เน้นชีฟองเน้นผ้าเด้งนะคะ ลูกค้าลายสวยมาก ผ้าดีผ้าใหม่ งานใหม่นะคะ
สะอาดด้วยครับผม
สะอาดสะอ้านปราศจากมือชาย อุ๊ย อันนี้ H&M 10 บาท ลูกค้า10 บาท ตกตัว 10 บาท
สีสด สีสดมากเลยครับ
มีป๊อปคอร์นด้วย1ตัว นี่เน้นชีฟองเน้นผ้าเด้งนะคะ ชีฟองเพียบใครมาแบบชอบแบบสายพลิ้วๆ โอ้โหแสบตา นี่ L ค่ะ ลูกไม้10 บาทพี่จ๋าตกตัวมา10 บาท ตบลูกไม้อีกตัว นี่ ชีฟองผ้าเด้งสะดุ้งซิล นะคะ สวยงาม ตกตัวประมาณ10 บาทลูกค้าค่ะซื้อ2ลดอีก500นะคะประมาณ200กว่าตัวเลย วางไว้หน่อยค่ะ พี่แดงช่วยพี่ผ้าให้เราข้างหลังหน่อย วางไปโลด ชีฟองเน้นชีฟองเน้นผ้าเด้งนะคะตกตัวประมาณ10 บาทเอง ใส่ยังไงอ่ะ อันนี้ซิล ตัวนี้มีทรงด้วยนะคะ cutting สวยมากลูกค้าไปดูแบรนด์อีกทีนะคะตัวนี้เป็นแฟชั่นเลย ชีฟองผ้าเด้งนะคะลูกค้าค่ะเป็นผ้าโพลีนะคะเนี่ย ซิลจะเป็นชีฟองแบบนี้ ผ้าใส่เบาๆสบายๆค่ะ ป๊อปคอร์นอีกตัวหนึ่ง นี่อันนี้ 21 สวยมาก ใช่หรอ นี่ ชีฟองนะคะลูกค้า สวยเห็นไหม
You're listening to DJ PP.
สวยมาก ผ้าคือสะอาดเลยโอ้ยชนกล้อง3 รอบแล้วผ้าสะอาดเลยค่ะลูกค้า ปวดใจ ตัวนี้ซิลสวยมากผูกคอได้นะคะซิลตัวนี้ 2,500 ซื้อ2ลดอีก500ลูกค้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง นี่สวยชีฟองค่ะแม่ พี่ค่ะสวยมากผ้าสะอาดมากเลยตกตัวประมาณ10 บาทเท่านั้นเองลูกค้า ประมาณ10 บาทเองนะคะเนี่ยน่ารัก
You're listening to DJ PP.
นี่ อันนี้ 21 อีกแล้ว
ผูกคอ
ผูกคอไปเลยคิดสั้น ชีฟอง
ใหม่สะอาด
สวยจริงไม่ได้บิวนะสวยจริงค่ะ
ครับผม
สวยจริง
ว่าไงคะ
ดูก่อนให้ดูทุกตัว
ว่าไงจ๊ะ ไม่ได้นะ
อ่ะใส่ยังไงพี่แดงใส่ไง นี่เห็นไหมคะสวย อันนี้ผูกได้
เกิน เดี๋ยว
ป้ายห้อยป้ายโหนก็มี ไปไหนแล้วพี่แดง เห็นไหมคะ ชีฟอง ชีฟองเพียบอันนี้ Nine West ลูกค้าค่ะ ใครชอบแบบหางานแบรนด์ไอตัวนี้ Nine West แบรนด์แอบเยอะอยู่นะ ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ ซื้อ2ลด500เลย โอนนะลูกค้าโอนใช่ไหมคะ อันนี้ขอบนะคะขอบ กี่กระสอบดีคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายสลิปด้วยนะคะ พี่แดงรบกวนถ่ายสลิปให้เราหน่อยนะ ผ้าซิลสวยมาก สีแบบไฮโซ 2,500 ซื้อ2ลด500ลูกรีวิวส่งฟรี ตัวนี้จะเป็นแบบชีฟองแบบว่า เกิน 70% เลยนะคะ อันนี้เห็นผ้าชัดไหมโอ้ไม่ชัดไม่ชัด อันนี้ซิลสวยนี่ขอบ นี่สะดุ้งนะคะ เน้นชีฟองเน้นสะดุ้งเลย แฟชั่นจริงๆ จะได้จำนวนนิดนึงนะคะ งานคลาสไซส์ชีฟองเยอะด้วย แล้วก็จำนวนก็จะเยอะตามนะคะ ตกตัวประมาณ10 บาทเท่านั้นเองเนี่ยขอบน่ารักมาก ขอบคุณนะคะพี่ขายดีค่ะ นี่ สวยมาก เนื้อใหม่มาเลยนี่คาเรนสกอต แบรนด์นะลูกค้าแบรนด์ชั้นนำทั้งนั้นเลยนะคะ ป้ายห้อย outlet เยอะมาก ใครชอบกดดูย้อนหลังได้นะคะ โชว์ให้ดูทุกตัวเลย เดี๋ยวจะหาว่าสวยไม่จริง เนี่ย ไลฟ์ขายสบายลงตลาดก็ได้ลูกค้าขายตัว20ก็สบายๆเลยเนาะ
อืมสวยมาก
สวยมากเห็นไหม สวยมากนี่ชีอินนะคะชีอิน นึกว่าพี่แดงทิ้งเราแล้ว
อืม
ใจร้าย ชีฟองแบบเยอะมากลูกค้าเพราะฉะนั้นจะได้จำนวนเลยนะ เป็นงานคละไซส์นะคะ S M L XL
มันแน่นเลย
เยอะจำนวนแล้วก็ผ้าสวยสะอาดเลย
เหมาะกับหน้าร้อน
ได้จำนวนเลยนะคะ ใส่ไม่ร้อนด้วยผ้าบางๆแป๊บเดียวก็แห้ง ต่อให้ฝนตกแป๊บเดียวก็แห้ง ซักง่ายนะคะ เนี่ยเหมาะกับบ้านเรานี่คลุมเก๋ๆใส่ไปชายหาดจ้ะ แม่จ๋าชายหาดจ้ะ
อื้อหือ
อะไรเหรอคะ ใส่รีวิวเหรอคะ
เดซี่
ลูกสาวใส่รีวิวให้แม่สิลูก ลูกสาวใส่รีวิวค่ะ
บางเหลือเกิน
ขอบแอบเยอะอยู่นะ ใครชอบงานครอบลูกค้าค่ะ งามประล้ำประเหลือ
พม่า
อืม ขาวขาว
แฟชั่นนี่วางยังไงนี่ H&M นะคะลูกค้ามันเป็นแบบนี้
อือหือ
นี่ขอบมาอีกแล้ว ขอบ H&M อีกแล้วอ๋อนี่21จ้ะอันนี้21
สีทองเลย
สีทองสองทีจ้ะ you know
อืม ใส่จิบไวน์บนเรือนะ
ได้เหรอ
ได้ครับ
ขอบจ้ะ มีน้ำมันเติมเปล่า จิบไวน์กับเขา เติมน้ำมันเลยยัง ป้า
นะ
โอ๊ย เร็ว วางแล้ว
ราคาเท่าไหร่คะคุณอา
2,500 บาทค่ะ แฟชั่นจ๋าเลยค่ะพี่ค่ะ 2,500 ลูกรีวิวส่งฟรี
2,500ค่ะพี่
แบรนด์บึม จำนวนเยอะมาก 200 กว่าตัวตกตัวประมาณ 10 บาทเองค่ะ
ตัวหลังตัวหลัง
ลูกรีวิวได้เห็นทุกตัวเลย งาม ชีฟองทั้งนั้นเลย ใครชอบแนวชีฟองนะคะพี่ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน จำนวนได้เยอะด้วย เพราะว่า S M L XL นะคะ
ใส่ชุดงานซีฟู
มีใครสนใจลูกนี้ไหมครับผม
งามแค่ไหนดูเอาเพราะว่าเราโชว์ทุกตัวค่ะ
ลูกรีวิวส่งให้ฟรีนะ
โมโหแล้วนะ เดี๋ยวซื้อ1แถม1เลย1แถม1แม่แม่ค่ะ เออ มาดิ รู้แล้ว ใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย บอกให้รีบวาง
คุณลูกค้ามีใครสนใจลูกนี้ไหมเอ่ยส่งให้ฟรีนะ 2,000 เท่าไหร่นะครับพี่
2,500 ซื้อ2รถ
2,500 บาทนะฮะซื้อ 2 ลูกโล 500 โพลี่ชิฟฟองใช่ไหมครับลูกนี้
ซื้อ 2 รถ 500 มา ใช่ค่ะ ชีฟองบานเลยลูกค้า
แม้แล้วโอ้โห ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยสำหรับลูกนี้นะครับใช่ป่าวะ
ฝากอะไรวะ ไปห้อยบานเลยลูกค้าดูสิ
ขอฝากเนื้อฝากตัวกับลูกนี้ด้วยนะครับของลูกค้า
ใครไม่มองให้ที
งานมาใหม่สวยมากดูสิลูกค้า
ลูกนี้ส่งให้ฟรีนะซื้อ2ลูกลดไป500 บาทนะครับลูกละ 2,500 นะครับ
ใครไม่มอง
สาวอวบโพลี่
ใส่ยัง
ให้ทีเลย
นก
ไม่อวบคละไซส์
เอ็นซีนะ
ขาแฟชั่นคละไซส์จ้า
คาไซนะฮะคาไซแฟชั่นคาไซนะ โนอินซีนะครับไปโนอินซี
ไม่เจอเปิดเลยนะครับ
แฟชั่นจ๋าจริงๆ
ไม่เจอเปิดเลยสะอาดมาก
ส่งให้ฟรีนะลูกรีวิว
สวย
มีใครสนใจ
ตัวนี้จะมีชีฟอง มีซิล มีผ้าสะดุ้งนะคะ
บอกอีกแล้วบอกมี13ก็มี13สิ
มีใครสนใจก็ทักบอก มันเครื่องอะไรมาเนี่ย ไม่อันนี้ เครื่องอะไรมา หยุดเลย มันกดไม่ติดฮะ
มัน จอไง จอมาใหม่ไง
อันนี้เครื่องตั้ง
ฮะพี่ไปซ่อมไง
เครื่องตั้ง
You're listening to DJ PP.
เร็วหน่อยเว้ย เนี่ยลูกค้าน่ารักเห็นไหม
แฟชั่นจ๋านะคะตัวนี้บอกเลยว่าสวยมาก 2,500 เท่านั้นซื้อ2ลูกลดเฮ้ย
โอ้ลูกค้าไปดูข่าวกันหมดแล้ว
ซื้อ2ลูกลดให้อีก500 บาทนะ
โอ้ลิ้นพันกันไปนอนกันมา
ลิงพานกันนะฮะ พูดอะไรก็ติดกันหมดแล้วเนี่ย มีใครสนใจลูกรีวิวไหมเอ่ยส่งให้ฟรีส่งให้ฟรี
ใส่ยังไงลูกค้าค่ะอันนี้ใส่ยังไงไม่แน่ใจ
รุ่นนี้ก็ส่งให้นะครับวันนี้ก็ส่งไม่ทันแล้วต้องขออภัยด้วย
ใส่ยังไงไม่รู้ เยอะมากนี่ไปแค่ครึ่งเดียวนะยังไปไม่ถึงไหนเลยนะ ไปแค่ครึ่งเดียวนะคะตอนนี้ ขอบเยอะมาก ปุ๊กมาช่วยวางอย่างไวดิ กลับบ้านแล้ว
มาพี่ไปอยู่นะกล้องมา
ไม่เอาไม่อยากเห็น
พูดจริงดิ คุณลูกค้า ขอฝากเนื้อฝากตัวกับรุ่นนี้ด้วยนะเพิ่งมาใหม่นะป้ายเนี่ย
ฝากหลายรอบแล้วเขาบอก
ผมบอกเลยว่ายังสวยนะครับป้ายนี้ ผ้าเขานุ่งนิ่งใส่สบายผมไม่ได้ใส่นะ ใส่แล้วไม่ได้ใส่นะครับ
สวยมาก
คุณจะใส่อยู่บ้านก็ได้หรือว่าคุณจะใส่ไปเที่ยวก็ได้นะไปเที่ยวก็ดูสวยนะ
ลูกค้าสวย คือมันสวยจริงนะผ้าสะอาดนะคะลูกค้าค่อยๆดูก็ได้นะเพราะว่าหนูโชว์ให้ดูทุกตัวเลยนะ
นี่
เช็คงานได้เลยเพราะว่าโชว์หมดเลยงานกระสอบมีลูกค้ามาเลือกกระสอบสินค้าที่หน้าร้านได้นะคะ
บอกเลยว่าไม่มีหายสักตัวนะจ๊ะ
คือผ้าใหม่ผ้าสวยเลยจริงๆทรงอาจจะไม่ค่อยเห็นนะแต่คือสภาพผ้าสวยเลยนะคะไล่ดูได้
นี่ผูกคอนะผูกคอ มีโพลี่มีชีฟองปนกันนะจ๊ะ
ตัวนี้จะเน้นชีฟองเลยนะคะตกตัวประมาณ10 บาทเท่านั้นเอง
ไหลบางไหลบาง
200 กว่าตัวนะคะนี่ 2,500 ตกตัวประมาณ10 บาทซื้อ2ลดอีก500รับหลายลูกแจ้งเลยหลังไมค์เลยนะคะพี่
บอกเลยว่าโคตรสวยรุ่นนี้
ตัวนี้งานแฟชั่นลูกค้าแบบว่าคละไซส์เนอะ S M L XL ชีฟองเยอะ
DJPK
70% เลยเท่าที่หนูจับผ้ามาเนาะแล้วก็จะมีผ้าซิลผ้าเด้งนะคะ
นี่ตัวนี้มีโบด้วยเป็นไงมีโบผูกด้วยโอ้โหจะน่ารักไปไหนเนี่ย
70% ขึ้นจะเป็นชีฟองใครชอบสายชีฟองเอาตัวนี้เลอะนะ เห็นไหมคะลูกค้าจะเห็นเลยเพราะว่าหนูโชว์ทุกตัวตัวไหนเลอะก็คือให้เห็นเลยนะคะธรรมดาของงานกระสอบมีเลอะบ้างเป็นปกติประมาณ 5% ลูกค้าสามารถมารับสินค้าที่หน้าร้านได้ทุกวันนะคะพี่ยกเว้นทุกวันที่1 และ16 นะ
มีงาป่างาเลื่อนด้วยนะ
ส่งวินส่งแก๊ปส่งแท็กซี่ได้ทั้งวันเช่นกันนะคะตั้งแต่9 โมงถึงทุ่มหนึ่งหน้าร้านเปิดปกติจ้ะ
เอ้า เป็นไงโบฮีเมียแก่ๆ
โบฮีเมียน่ารัก
ดูเอาดูเอาอะครับ
ตกตัวประมาณ10 บาทเท่านั้นเองลูกค้าค่ะ สวย
นี่โอ้โห
เหมาะกับไซส์คนไทยบ้านเรานะคะ
หน้าสร้างหลานยาวก็มีนะ
สาวๆใส่ได้ S M L XL นะคะมีขอบเยอะด้วย แบรนด์ชั้นนำ ป้ายห้อยเยอะเลย
แต่ทุก แต่แฟชั่นเยอะมากเลยนะเนี่ย
แฟชั่นจริงๆนี่จะเก็บไปถ่ายยังไม่รู้จะเอาอะไรก่อนเลย
แฟชั่นเยอะมาก
เยอะสวยเยอะเลยอ่ะเนี่ยดูสิ
นี่โอ้โห
งามงามจริง
ดาวมีดาวด้วยนะ
ดาวไม่ใช่เลยนะลูกค้าเป็นรูปดาวนะคะเป็นรูปดาว
โอ้ย ดาวเต็มฟ้านะฮะ นี่โอ้โห
เอาเอวยืดปีกนกกับเอวยืดมะพร้าวมาด้วยนะงานปักนะคะ
นี่ตัวนี้งามปาดนะ
ปักมุก
สวยมาก เดี๋ยวค่อยคุย
ผ้าสวยผ้าสะอาดนะคะ ลูกค้านึกขึ้นมาได้บอกก่อน
นี่โอ้ย บอกเลยว่าสวยแน่นอน
ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยเห็นทรงผ้านะ แต่ตัวนี้ติดแฟชั่นเยอะนะคะ ใครสายแฟชั่นน้องแนะนำตัวนี้นะคะ เอาไปขายขึ้นห้างที่เหลือเอามาเลก่อนได
ลายจุกนะลายจุก
้โอ้ยตกตัวละ10 บาทแม่ค่ะ ขาย20ก็กำไรแฟชั่นนะคะ
กำไรเหลือๆนะฮะขาย 20 บาทก็กำไรเหลือๆนะ
กำไรเหลือเลย เหลือไปกินขนมเติมน้ำมันก่อนนะ น้ำมันเยอะเนี่ยลูกค้าไปแค่ครึ่งกระสอบเองนะ นี่ไปแค่ครึ่งกระสอบเองนะคะ นี่งูมา
สองท
งูหลาม
ี
2 ทีมาอีกแล้วนะ
ผมบอกเลยว่าพี่ ยิ่งเป็นชีฟองด้วยนะเป็นชีฟองเป็นโพลีด้วยได้เยอะมาก
2 ทีสีฟอง คือชีฟองเยอะลูกค้าจะได้จำนวนเยอะมากเลยเดี๋ยวหนูจะนับให้อีกที
เพราะว่า เนื้อผ้ามันเบานะฮะ
ผ้ามันเบาค่ะ ลูกค้าจะได้จำนวนเลย ผ้าเขาแบบเบาเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยขอบเยอะด้วย
นี่โอ้โหสวยมาก
สวย ผ้าเบาๆทั้งเลยลูกค้าค่ะ
ไม่มีของเอได้ไงเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
เดี๋ยวลูกค้ามาดูย้อนหลัง ลูกค้าน่าจะดูข่าวแตงโมกันหมดละ
อย่าพลาดนะจ๊ะรุ่นนี้ ส่งให้ฟรีด้วยนะตัวนี้ บอกแล้วว่าของดีไม่ได้เข้ามาบ่อยนะครับ
มันเป็นผ้าเบาๆนะลูกค้าเห็นเปล่าไม่รู้
ผ้าเบาๆใส่สบายนะคุณลูกค้า
ผ้าชีฟองนะคะผ้าชีฟอง
นี่ตัวนี้เก๋มาก
นี่ผ้าชีฟองจะเป็นผ้าอย่างนี้ เนี่ยผ้าบางเบาสบายเพราะฉะนั้นจำนวนเขาจะได้เยอะมาก้
โอ้โหดูดิตัวนี้โอ ยสวยมาก
แฟชั่นอะไรนี่ H&M แน่นอน ไม่ใช่โอ้สวยอ่ะ ตัวนี้สวยว่ะ ผ้าสวยเลยลูกค้าดูดิผ้าเบาจริงๆดูจากการสะบัดผ้าเนี่ย
เอาไปห้อยมาเลยเป็นไง นี่ไปห้อยด้วย
ตัวนี้ขอบน่ารักเอวจ้ำไปแค่ครึ่งกระสอบเองลูกค้าค่ะ
เหลือเยอะนะ
ค่อยๆดูไปเรื่อยๆสวยมาก นี่ดูสิ อันนี้คอนะคะ แฟชั่น
นี่โอ้โห บอกแล้วว่าใส่แล้วน่ารัก
ให้ดูทุกตัวเลยนะ เวลารีวิวเราโชว์หมดเลยนะคะ ลูกค้า
ไม่ขาดไม่เกินสักตัวนะจ๊ะ
ได้หมดทุกตัวเช่นกันลูกค้าเช็คได้
เอา
อุ้ย ไม่ต้องห่วงเนี่ยน่ารัก
นี่ตัวนี้โอ้โห
ไอ้ฟุกเพลง ฟุกเพลง
เพลงโทรศัพท์ใครอะ
โทรศัพท์เร็วๆ
อยู่ฝั่งนู้นพี่อ่างแบบพี่อ่าง
You're listening to DJ PP.
โอ้ Here we go now, here we go now.
โดนบ้าง ลูกค้าผ้าสวยมากนี่หนูบอกเลยว่าใครหาพวกงานชีฟองและงานคละไซส์นะคะ เป็นแฟชั่นคละไซส์ตัวนี้
ตัวนี้ต่อยโจทย์ได้เลยนะ
พลาดไม่ได้เลย เพราะว่าผ้าเขาดีสะอาดแล้วจำนวนเขาเยอะด้วย ราคา 2,500 บาทซื้อ2ลดอีก 500 ลูกรีวิวส่งฟรีใครโอนวันนี้หนูก็ส่งฟรีให้นะคะลูกค้า
นี่
ตัวนี้เป็นป้ายอินซีสีส้มเดี๋ยวจบไลฟ์อีกจะโชว์ป้ายให้ดูอีกทีนะคะ ตัวนี้จะเน้นชีฟองและผ้าเด้ง
เอาโอ้โห
ลูกค้ามาเลือกงานกระสอบที่หน้าร้านได้เมื่อกี้ลูกค้าถ่ายรูปไปปะ
ผ้าเบาบาง
ลูกค้าไว้น้ำถ่ายรูปไว้ปะ ถ่ายสลิปไปปะถ่ายสลิปมัน
ว่านะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ถ่ายแต่ของพี่เมย์ไม่ได้ถ่าย
ทำไมอ่ะ
แล้วมัน
นี่แขนน่ารักมาก
เขาปีเข้าไปแล้วถ่ายไม่ทัน มีแต่นั่งหายใจอยู่ มาลายนะฮะมาลาย
แค่ขึ้น50ลูกนั่งหายใจ
พูดใหม่ได้
ไปกันหมด ไปหมดแล้วไปฝั่งนู้น
นี่เอา มาดูกันนะฮะว่าของเขาสวยขนาดไหน
อยากไม่มาที่จะรีวิวมาคนเดียว
ไม่เอา
เฮ้ยจะกลับอยู่แล้วน่ารักสวยมาก
นี่โอ้โหผ้าเขาสวยมากนะหนักเขาเบาบางสบายใส่แล้วสบายดูน่ารักเลยนะ สีเจนๆเลยนะครับ ไม่ค่อยมีเลอะนะเนี่ย ถ้าจะไม่เห็นเลอะเลยนะเนี่ย
เจอตัวหนึ่งนะเมื่อกี้
เจอตัวเดียวไม่เป็นไรฮะให้อภัยได้ เพราะว่าผ้าเขามันสวยนะครับ
ผ้าสวยใหม่เลย
นี่ของลูกค้า โอ้โหโทษนะครับผมวางมั่วไปหมดแล้ว พอดีผมรีบครับเดี๋ยวจะรีวิวลูกหนึ่งนะ
ทำไมอะ
ขี่ก่อน
น้ำตาจะไหลนี่ตัวนี้ขอบนะคะผูกเอวลูกค้าน่ารักทรงมันเก๋มากลูกค้าต้องได้แบบ ใส่หุ่นนะถึงจะเห็น
คุณลูกค้าขอฝากป้ายนี้ไว้ในใจหน่อยนะครับเพราะว่าป้ายนี้สวยมาก
สวยนะ
ขอฝากป้ายนี้ไว้ในดวงใจหน่อยนะครับป้ายนี้สวย
ไม่ผิดหวังเอางี้ดีกว่า
ป้ายนี้สวยสภาพใหม่นะ
คือแบบว่าผ้าใหม่เลยไม่ผิดหวังแน่นอน
แก๊สนะตัวนี้แก๊สนะ
อะไรแก๊สออกแก๊ส
เตาแก๊สครับ ไม่ใช่ละคนละกาว
โอ้ย 21 ก็เยอะอยู่ลูกค้าเอาใส่ยังไงอะ
นี่อะไรผิดวะเนี่ยไม่ใช่อ่ะ นี่โอ้โหสวยมาก สวยจริงนะคุณลูกค้ามีใครสนใจไหมเอ่ยป้ายนี้ผมบอกเลยว่า
เอาก็ F มาเลยนะส่งฟรีนะคะ
ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ งานสวยสภาพใหม่นะ
ไม่กล้าดูเลยตอนนี้ พูดไม่ออกดูแล้วก็พูดไม่ได้
เอาหน้าเดี๋ยวก็มี
ไปพับถ่ายอะไรนะเยอะมากรอยายดีกว่าเว้ย
ต้องอะไร
ใส่ยังไง
เอ๊ะ
ยายไปไหนยาย
อย่ามาเยอะมากแล้วเบื่อคิดน่ะ
ยายเที่ยวสนุกเลยยาย
เที่ยวไม่ได้หรอก
ไม่สนใจเลย
ใหญ่เฝ้าบ้านเดียวอะโทรหาแล้วปะวะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ใหญ่เฝ้าบ้านเดียวอะ โทรไปหาใหญ่เมื่อใหญ่บอกใหญ่เฝ้าบ้านนะใหญ่ไปไหนไม่ได้เลย
โอ้ อยากจะกลับนะ
เอาคุณลูกค้าดูเอาอะครับสภาพใหม่ๆสีสดๆนะ
คือลูกค้าผ้าเขาสวยเลยนะหนูไม่รู้จะโชว์ให้ดูยังไงอ่ะคือแบบถ้าดูเนื้อผ้ามันจะเป็นแบบชีฟองเยอะนะคะชีฟองก็จะประมาณนี้เนาะเผื่อลูกค้าแบบคนไหนแบบ
นี่
มือใหม่นะหนูแนะนำเล่นตัวนี้คือผ้าใหม่สะอาดเลยนะคะลูกค้าเล่นตัวนี้ได้เลยนะผ้าใหม่สะอาดแล้วก็ออกแฟชั่นเยอะด้วยตกตัว 10ประมาณ10
นี่นะ
บาทเนาะ ลูกรีวิวนี่คือพี่ได้สิทธิ์ดูได้ทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็เราส่งฟรีให้ด้วย
เฮ้ยตัวนี้เก๋ดีฮะ
มันยืดได้
ยืดได้
เนี่ยมันเป็นผ้าชีฟองผิวไหวเลย เกิน 70% จะเป็นผ้าชีฟองนะคะ ใครสายชีฟองก็เก็บงานเลยเพราะว่า
นี่ โอ้โห
เขาสวยมาก
ช่วงนี้อากาศร้อนนะต้องใส่เสื้อชีฟองนะ
ปกติเนี่ยตัวนี้ต้องมี 2,900 นะลูกค้าหนูเอามาขาย 2,500 ลดให้ด้วย
สองลูกโลให้500นะ
จำนวนเขาก็จะได้เยอะนะคะ เยอะเลย
อันนี้คลาสไซส์ใช่ไหม
คละไซส์ค่ะ
โอ้โห
งานฉ่ำมากเนี่ยโจนิวยอร์กเนี่ยภาพแบบแบรนด์ชั้นนงชั้นนำนะลูกค้า
นี่นะตัวนี้ใส่แบบยั่วๆได้เลยนะผ้าเบาบางบอกเลยว่า แซ่บ
อะไรนะพูดใหม่เนี่ย
แซ่บ
ไปฝั่งนู้นดิ
ผ้าเบาบางเซ่ๆนะหมดแล้ว
หมดยางลูกค้าเยอะมากคือ200กว่าตัวนะคะ
หมดแล้ว
ลูกค้าตกตัว10 บาทเท่านั้นเองจริง
น่าจะเกินนะ200กว่าตัวป่ะ
ๆเดี๋ยวน้ำให้อีกทีนะหนูแจ้งหน้าไลฟ์นะ
เอา อ่ะ
งานสวยเลย
ดูเอาดูเอาสวยมากผ้าเขาใหม่งานสะอาดนะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็เอฟได้นะครับ
นี่ ใส่ยังไงตัวนี้ ตะลึงงงอยู่เจอแล้วจ้ะ สวยนะ
ใกล้จะหมดแล้วนะคุณลูกค้า
มีทั้งแบบว่าแฟชั่นด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ใส่ก็ได้ก็มีเนาะเนี่ยลูกค้าสวยนะ
แต่ผมบอก
ผ้าใหม่จริงๆโกหกได้ครั้งเดียวล่ะ
นี่โอ้โหดางนี่ดางเงาเลยนะ
ดำเงาเนี่ยค่ะ
แดงคือแดงเงาไปเลยอะ
แบรนด์
เงาทุกตัวแล้วไงนี่
โอ๊ย ติดมือ
อยากได้ก็บอกมา
น่ารัก
นี่ ตัวนี้ป้ายยังห้อยนะคุณลูกค้าเนี่ยยังไม่ได้ใส่เลยป้ายห้อยมาเลยคุณลูกค้าไม่ขนาดไหนอะดู
Banana Republic
บานาน่านี่มากล้วยไม่ใช่หรอพี่
แบรนด์ Banana Republic แบรนด์แบบ แบรนด์ขึ้นห้างนะคะลูกค้า
เอา
เนี่ย 21 หนูแอบเห็น 21 ออกเยอะเลยนะ
นี่เขียว
พวก 21 หนูเห็นแอบออกเยอะเลยนะ
เขียวกล้วยนะเขียวกล้วยสุก
แล้วเขามีป้ายด้วยป้ายน่าจะหลุดไป แฟชั่นเยอะเนี่ยขอบอะค่ะ
โอเคหมดแล้วนะจ๊ะ
อ่ะ หมดแล้วนะตัวนี้เป็นขอบนะพี่ เป็นป้ายโพลีซิลนะคะเน้นชีฟองเน้นผ้าเด้งนะคะซื้อ2ลด500ใครอยากได้ลูกรีวิวแจ้งได้เลยค่ะส่งฟรีเอ้าไปไหนแล้วป้าย ขอบคุณนะคะ